กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อทุกท่านเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามคลิปของติ้งเนาะทุกคนเนาะซึ่งตอนนี้ติ้งก็มาเปิดคลิปอยู่หน้าฮ้านคือเก่าเนาะทุกคนเนาะอ่า คือทุกคนฮู้แหละคลิปที่แล้วไปหันแม่นอ่าติ้งได้ทับกระปุกออมสินเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่า เงินจำนวนทั้งหมดก็มี สิบเอ็ด ล้านเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ติ้งได้ไปเฮ็ดเอกสารแล้วก็ได้ไปเฮ็ดอ่าพาสปอร์ตต่อพาสปอร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะพาสปอร์ตให้มันติ้งเฮ็ดตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็คอมพอดีหมดกำหนดหมดกำหนดแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าติ้งไปต่อไว้แล้วก็ อันนี้คือสาเหตุหลักเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ยังเหลือส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ฮันติ้งจะไปเปลี่ยนเลขอัตราแลกเปลี่ยนอ่าเป็นเงินบาทไว้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า แผนของติ้งมันจะไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะก็เดี๋ยวคลิปจะเลี้ยวลงแล้วก็มีหลายคนถามว่าจะไปเฮ็ดอยู่ไสเนาะแล้วก็มื้อใดจะเข้าไปไทยเนาะอันนี้ติ้งก็ตอบก่อนทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้ฮันแม่นสถานที่เฮ็ดเวียกติ้งก็ยังบ่ทันได้เทื่อเนาะก็ก็ยังถามหลายบ่อนเนาะถามหลายบ่อนแล้วก็ถามหลายคนที่ว่าเคยไปหั้นนะทุกคนเนาะมันก็จะมีหลายจังหวัดหลายจังซี่เนาะฮู้หั้นนะ แล้วก็ซ่องมาแม่นอ่าเข้าไปในติ้งคิดว่าอ่าประมาณ ประมาณเดือน สิบหรือว่าเดือนสิบเอ็ดเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าได้เวียกขนาดติ้งจะเข้าไปช่วงนั้นแต่ว่าแล้วปีใหม่นี้ติ้งก็จะเข้าไปแต่ว่าอันนี้ บ่ได้ไปในนามที่ว่าไปไปอ่าไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าจะไปซอกเวียกคือกันเนาะจะไปซอกแถวมอหั้นนะทุกคนเนาะซอกแถวมอซื่อๆเนาะยังบ่ได้อ่าไปซอกแถวไกล แล้วก็มื้อนี้หั่นที่ติ้งมาเปิดคลิปเนาะติ้งจะชวน เอฟ ซี อ่าชวนทุกคนเนาะไปแลกเปลี่ยนเงินตรากันเนาะทุกคนเนาะ ส่วนเงินที่ติ้งยังเหลือเดี๋ยวนี้ยังมีเหลือสี่ล้านกีบเนาะทุกคนเนาะทั้งหมดสิบเอ็ดล้านกีบติ้งให้ค่านายหน้าเรียนเอกสารเดแล้วก็ค่าต่อพาสปอร์ตแล้วก็เกี่ยมอีหยังต่างๆจังซี่หั้นนะก็หมดหลายสมควรเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้หั้นติ้งแบ่ง แบ่งมาสี่ล้านกีบติ้งจะไปเปลี่ยนว่าจะได้เป็นเงินบาทเนาะประมาณจักพันค่ะทุกคนเนาะซึ่งว่าเรทอ่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินก็ตอนนี้ก็บ่ชัดเจนเนาะมันจะมีบางห้างหั้นนะทุกคน บางห้างมันแลกเปลี่ยนบ่คือกันเนาะคือว่าถ้าว่าเป็นธนาคารบ่หรือว่าจังจังซี่หั้นนะมันก็แลกเปลี่ยนบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะอ่า มื้อนี้หั้น จะไปเบิ่งนำกันว่าจะได้ประมาณเท่าใดเนาะซึ่งว่าอัตราแลกเปลี่ยนติ้งเปลี่ยนก็เงินที่ว่า ติ้งจะเอาไปใช้อยู่ฝั่งไทยเนาะก็เลยว่าอยากเปลี่ยนช่วงนี้เพราะว่ายันคันถ้าว่า แล้วปีใหม่บ่แล้วหลังปีใหม่ติ้งยันเรทมันจะขึ้นเนาะทุกคนเนาะเรทมันจะสูงแล้วก็อ่าเงินติ้งจะลดลงหั้นนะทุกคนเนาะก็เลยว่าหาโอกาสจะไปเปลี่ยนมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนึงไปเบิ่งนำกันว่าจะได้ส่ำใดอันหลักๆที่ ทุกคนเนาะ ย้อนว่า เรทมันขึ้นเงินบาทมันอ่ามูลค่ามันสูงกว่าเนาะแล้วก็ติ้งก็เลยว่าจิตใจก็เลยว่าอยากไปเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยสาเหตุก็ย้อนแบบนี้เนาะเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันก็สูงหั้นนะคือถ้าสมมุติว่าเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งก็น่าจะมีเงินเก็บประมาณแปดเก้าพันเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าหมื่นปลายเนาะเขาก็จะมีเก็บอยู่แปดเก้าพันเขาก็จะประหยัดเอาหั้นนะแต่ว่าอยู่ลาวเรานี่แม่นเงินกีบแม่นมันเฟ้อทุกคนเพราะว่าราคาสินค้ายังก็เอามาแต่ฝั่งไทยแล้วมันอัพเป็นเงินไทยเมื่อนะทุกคนเนาะแล้วมันแพง เดี๋ยวเมื่อเราไปลุ้นพร้อมกันเนาะติ้งจะไปแลกเปลี่ยนอยู่ฮ้านอัตราแลกเปลี่ยนแถวนอกเนาะจะบ่ได้เปลี่ยนอยู่ธนาคารทุกคนไปเอาไปเปลี่ยนนำกัน ไอ้ทุกคนติ้งก็ไปเปลี่ยนเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ อาจจะมีหลายคนสงสัยว่าเป็นหยังคือว่าเมื่อกี้นุ่งเสื้อสีดำเนาะตอนเปิดคลิปเดี๋ยวนี้นุ่งเสื้อสีขาวเพราะว่าขี่รถมาเมื่อกี้เนาะมีเด็กน้อยอยู่ถึงหันเขาเจ้าอันลิ้นนำนะเนาะเขาเจ้าหวดนำเนาะความจริงก็บ่ฮอดยามหวดเท่าแหละ อ่าถ้าว่าหวดเทก็แม่นสิบสอง สิบสามเนาะวันที่สิบสอง สิบสามเพิ่นจึงหวดแต่ว่าเด็กน้อยเขาเจ้าหวดก่อนเนาะผมก็ยังเปียกอยู่ อ่า ตอนไปหาแลกเปลี่ยนเงินหั้นนะบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งเพราะว่าติ้งขออนุญาตเจ้าของร้านเพิ่นแล้วเนาะเจ้าของร้านเพิ่นนั้นบ่สะดวกให้ถ่ายเนาะแล้วก็ติ้งก็เลยว่าบ่ถ่ายเนาะเพราะอันนี้น่าจะเป็นกฎของเพิ่นหั้นแหละอ่าแต่ว่าเรทหั้นนะทุกคน เรทกีบอ่ากีบซื้อบาทนะทุกคนเนาะกีบซื้อบาทหั้นแม่นอ่า อ่าเรทแม่นหกร้อยห้าสิบเนาะทุกคนเนาะเรทหกห้าศูนย์หั้นนะทุกคนก็ความหมายแม่นอ่าถ้าเป็นพันหนึ่งก็หกแสนห้าสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะ อ่าติ้งไปเปลี่ยนมาแล้วเนาะทั้งหมดแม่นสี่ล้านติ้งเปลี่ยนนะทุกคน สี่ล้านเนาะคือเห็น <laughs> ได้หนึ่งพันสองสามสี่ได้ห้าพันเนาะทุกคนเนาะได้ห้าพันสี่ล้านสี่ล้านทุกคน ได้ซ้ำนี้เนาะอันนี้ติ้งบ่ฮู้ว่าอันนี้เงินบาทเป็นเงินบาทไทยอันรุ่นเก่าบ่รุ่นใหม่ติ้งคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าเนาะเพราะว่ายังเป็นรูปอ่าเจ้าชีวิตของผู้เก่าเนาะตัวนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นตัวเก่าเนาะทุกคนเนาะที่ทางล่างก็ประมาณนี้แหละบ่ใหม่ปานใดยังเก่าแล้วเนาะ เป็นเงินรุ่นเก่ากับใบเก่าอีกบ่แม่นใบใหม่เนาะ <laughs> ไปอ่าเปลี่ยนอยู่ฮ้านแลกเปลี่ยนของอ่า เรียกว่าจะได้ว่าเป็นของชนเผ่าเนาะคนคนชนเผ่าแล้วเพิ่นมาเฮ็ดฮ้านแลกเปลี่ยนเป็นชนเผ่าม้งหั้นนะ แลกเปลี่ยนก็โดนแล้วเพราะว่าส่วนหลายมันติ้งก็มักจะไปเปลี่ยนนำเพิ่นเนาะคันเฮาเปลี่ยนหลายเพิ่นก็จะได้รายเรทแบบนึงต่างหากคันเฮาเปลี่ยนน้อยเพิ่นก็จะได้เรทเรทแบบนึงต่างหากให้เฮานะทุกคนอันนี้คือเงินกีบเนาะหกเส้นนะทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ ส่วนว่าหกเส้นกีบหกแสนห้าสิบพันนะ ต่อเงินบาทพันหนึ่งทุกคน เบิ่งนี่ว่ามันได้หลายส่ำใดเนาะสี่ล้านกีบติ้งไปเปลี่ยน แต่ว่า ห้าสิบพันแม่นอันอันนั้นเนาะเอาให้อันเขาเจ้าซื้อเครื่อง หกแสนเลยทุกคนหกแสนกีบเนาะยังมีอีกห้าสิบพันกีบแต่ว่าห้าสิบพันกีบมันติ้งบ่ได้เอามาให้ทุกคนเบิ่งว่าเอาให้เขาเจ้าซื้อเครื่องเนาะ อันนี้คือสาเหตุที่ว่าอยากอ่าเฮ็ดให้คนลาวเนาะส่วนหลายอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยนะทุกคน เพราะว่าเงินเนาะเงินตรามันขึ้นสูงคือว่าหั่นแหละ พันเดียวได้หกแสนถ้าว่าอยู่ลาวนี่หกแสนก็ คันถ้าจ่ายเนาะมีแต่ว่าซื้ออันของคบของกินนะบ่ได้ซื้อประเภทอ่าเครื่องใช้อิหยังในเรือนนะอันนี้ก็จะกุมอยู่ประมาณ อาทิตย์ปลายเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าซื้อแนวอื่นอาจจะบ่กุมถ้าว่าซื้อแต่เฉพาะของกินเข้าในเรือนเนาะก็หกแสนนี่ก็จะได้อาทิตย์ปลายทุกคนเพราะว่าไปตลาดก็บ่ต่ำกว่าแสนหนึ่งแล้วซี้นก็โลหนึ่งแปดสิบแล้วทุกคนปลาก็โลหนึ่งสี่สิบแล้วบ่ได้หยังเลยเนาะอันนี้นะคันถ้าว่าไปอยากได้หลายแม่นซื้อแต่ผักซี้นบ่ได้ <laughs> อันนี้ก็ สาเหตุที่ดึงดูดเนาะดึงดูดอันคนลาวนะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ตอนนี้หั่นทุกคนอ่า อยู่อัน อยู่อีว่าจะไดอยู่ลาวหั่นน่ะเดี๋ยวนี้หั่นน่ะแต่ละร้านขายเครื่องเนาะเป็นร้านอาหารบ่หรือว่าร้านอ่า อ่าขายเครื่องทั่วไปคือกันเนาะจะบ่มีพนักงานเลยทุกคน เพราะว่าคนลาวแตะกี้เนาะถ้าว่าอ่านับตั้งแต่สามปีหลังเนาะ สามสี่ ปีหลังหั่นน่ะจะมีคนมาเฮ็ดเวียกหลายเนาะจะเป็นคนแถวนอกบ่แถวบ้านนอกจังซี่นะเขาเจ้าก็จะเข้ามาในเมืองเนาะจำพวกที่ว่าบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนเนาะเขาเจ้าออกโรงเรียนแล้วนะแล้วก็จะมาซอกเงินอยู่แถวในเมืองเฮานี่เนาะแถวในเมืองก็จะมี อ่าเด็กเสิร์ฟมีหยังหลายแล้วก็คนขายเครื่องก็หลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้แต่ละร้านหั้นน่ะซอกเด็กเสิร์ฟบ่มีเลยทุกคนประกาศก็บ่มีไผไปสมัครเนาะย้อนว่าหยังย้อนว่าเงินมันบ่เป็นราคาเนาะเขาเจ้าก็พากันไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วก็ มีบ่อนหนึ่งหั้นน่ะอ่าเขาเจ้าติดต่อมาเนาะอ่าเขาเจ้าติดต่อบ่หาติ้งไปแม่นเป็นโรงงานเก็บไข่เนาะทุกคนเนาะจะเป็นโรงงานเก็บไข่ไก่ไก่ไก่พันธุ์จังซี่หั้นน่ะเดือนหนึ่งหมื่นสองเนาะทุกคนเนาะมีหอพักให้อยู่แต่ว่าอ่าจะบ่มีอัตรากินแบบนี้หั้นนะกินแม่นเฮากุมตนเอง แต่คันถ้าว่าบางทีก็จะไปบริษัทของอ่า สาวนีกับบ่าวดำเนาะไปเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะกำลังสอบถามข้อมูลอยู่เนาะยังบ่ฮู้ว่าจะไปทางใดเทื่อเนาะถ้าเพราะว่าบริษัทที่ติ้งเฮ็ดเวียกก็ยังบ่หมดสัญญาเทื่อทุกคนเดือนเก้าเนาะจึงหมดสัญญามีแต่ว่าเฮาซอกไว้หั้นนะถ้าแบบว่าบ่เฮ็ดบ่นี้เราติ้งก็จะไปพุ่น ก็ที่ว่ามาอัดคลิปมื้อนี้เนาะก็จะมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่าเงินหั้นมันขึ้นสูงส่ำใดหั้นนะทุกคน คือที่ติ้งบอกอะเนาะ หกแสนห้าสิบพัน กีบเนาะตกอยู่ พัน บาทใบเดียวเนาะทุกคนเนาะตอนนั้นแม่นบ่แพงทุกคนตอนนั้นมีแต่อ่าพันหนึ่งน่าจะสองแสนห้าหมื่นทุกคน เดี๋ยวนี้หั้นขึ้นไวที่สุดเลยขึ้นหลาย ถ้าว่าเฮาบ่เปลี่ยนช่วงนี้เนาะลองช่วงแล้วปีใหม่บ่หรือว่าท้ายปีนี่ติ้งคิดว่ามันจะขึ้นหลายแล้วก็ก็เลยว่าต้องน่าจะติ้งน่าจะเสียเงินกีบหลายที่สุดเนาะก็เลยว่าไปเปลี่ยนช่วงนี้ไว้ เพื่อเอาไปใช้จ่ายเพราะว่ามีแผนจะไปฝั่งไทยทุกคนเนาะเดือนสี่เดือนสี่มองกลางกลางเดือนนี่แหละ จะไปเนาะจะไปซอกเวียกเดแล้วก็จะไปหาพี่น้องเดทุกคนเนาะข้อคำคิดคำเห็นนำหลายๆคนเนาะว่าจะเฮ็ดบ่อนใดดีหั้นนะจะเฮ็ดอยู่ลาวบ่หรือว่าจะเฮ็ดอยู่ฝั่งไทยอันถ้าว่าเทียบเงินเดือนก็ติ้งก็คิดว่าอยู่ฝั่งไทยนี่ตอบโจทย์ดีที่สุดเนาะเพราะว่าอ่าถ้าว่าไปก็ต่ำสุดก็ปีหนึ่งก็หักก็หักได้อยู่ทุกคนเนาะถ้าว่าอยู่ลาวก็คือว่าแหละเงินมันเงินมันเฟ้อเนาะเฮ็ดหยังก็บ่ได้หั้นนะคลิปนี้ก็จะมีเพียงได้เท่านี้เนาะเอามาให้ทุกๆคนได้เบิ่งนำกันแล้วก็คำตอบก็คือว่าจะไปมื้อใดแล้วก็ติ้งก็จะมาอัดคลิปอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้จับแล้วเนาะได้จับเงินบาทปะไว้แล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเดือนใดวันที่ใดเนาะติ้งจะได้เฮ็ดเวียกแล้วก็แต่ว่าเป็นเอกสารมันยังก็เกี่ยมไว้หมดแล้วเนาะมีแต่รอท่าคำตอบแล้วก็รอท่าเบิ่งสัญญาเนาะเพราะว่าของติ้งยังบ่หมดสัญญาเทื่อเฮ็ดเวียกอยู่พี่ก็เฮ็ดนำเอกชนคือกันเนาะก็ได้เป็นเงินกีบเนาะบ่ได้เป็นเงินตราต่างประเทศเฮ็ดนำคนต่างประเทศแต่ว่าได้เป็นเงินกีบเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าไล่เป็นเงินกีบให้ได้จับเงินกีบเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบอกขอบใจที่ว่าทุกคนเข้ามาติดตามรับชมคลิปของติ้งเนาะขอบใจหมดทุกคนที่ว่ามาเม้นแล้วก็มาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เนาะฝากคลิปเด้อทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้อ่าสาวลาวเด้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> เฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยจะขึ้นเลยทุกคนวิวก็บ่ขึ้นปานใดเนาะก็ไปแบบธรรมดาจังซั่นแหละแบบอีว่าธรรมดาก็บ่ทำแบบว่าต่ำสุดๆเลยเนาะคลิปช่วงนี้บ่ขึ้นเลยอืมก็เรื่องสายบุญก็จะบ่ได้เฮ็ดต่อไปแล้วทุกคนเนาะถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นก็สายบุญก็จะบ่ได้เฮ็ดแต่ก็การช่วยเหลือหยังก็หักมีมาตลอดหั้นนะแต่เพียงแต่ว่าเฮาอันบ่ได้ถ่ายคลิปลงซื่อๆเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อๆไปกราบสบายดี